สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกับพี่เออีกแล้วนะครับพี่เอมิตซูวันนี้จะ พาเพื่อนๆมาดู ตัวที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ พอดี จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงตามพี่เอมาเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราจะส่งมอบลูกค้าตัวนี้จะเป็นรุ่น Xpander Cross นะครับ Xpander Cross ตัวนี้ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สิ่งที่พี่เอแต่งเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ ก็จะเป็นข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นชายกันชนนะครับ ชายกันชนพร้อมหูแดงนะครับตัวนี้จะเน้นสวยงามนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับ ส่วนเจ้าตัว Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟ LED อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สวยงามแล้วครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้มากับตัวรถนะครับ คิ้วล้อตัวนี้มากับตัวรถพร้อมแม็กตัวนี้ขอบ 17 เลยนะครับ ถัดมาด้านบน ตัวนี้จะเป็นแหลกหลังคานะครับ แหลกหลังคาตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มาพร้อมกับตัวรถเช่นกันครับผม พาเพื่อนๆดูรอบรถเลยครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ ก็จะเป็นของ Sport Rider M เหมือนกันนะครับ แต่งให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ความมืดก็อยู่ประมาณ 60% นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆคนไหนชอบ เจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะครับ แล้วก็กำลังมองหาไว้ใช้งานในบ้านนะครับ ในครอบครัวก็สามารถติดต่อพี่เอมาได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนแคมเปญตัวนี้นะครับว่าออกรถยังไงใช้เงินออกรถกี่บาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าทักหาพี่เอนะครับ ตอนนี้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทเองนะครับ พร้อมชุดแต่ง ให้จัดเต็มนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตาม เบอร์ด้านล่างนะครับพี่เอพร้อม ให้คำปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่เอพาชมตัวรถ ด้านข้างรอบคันแล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้อย่าลืมทักหาพี่เอนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม